บอกเลยคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะสำหรับสาวก Toyota Camry วันนี้ตักพาพี่ๆมาอัปเดตนะคะ รถเข้าใหม่เป็นตัวน้ำมันล้วนนะ มีทั้ง สองจุดห้า Sport โฉม Minor Change และ สองจุดศูนย์ จี ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่ากันปีใหม่ไม่น้อย ใครกำลังมองหารถเก๋งสไตล์พรีเมียมสไตล์ผู้บริหารนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้น รับประกันโครงสร้างตัวถังให้แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ไปเลย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ สนใจบอกเลยห้ามพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรวมรถมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะ ตั๊กพาพี่ๆนะคะ มาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คัน การันตีโครงสร้างตัวถังให้ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เร่มชำรุดสูญหายนะคะ มาพร้อมกับตัวอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ รถทุกคันนะคะ มี warranty หลังการขายแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ มาพร้อมกับตัวอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ รถทุกคันมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างจากบริษัทชิค ที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน สองร้อยสิบห้า รายการนะคะ ใครดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้เลยนะ ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้านนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศ ส่งรถสไลด์ฟรีกันไปเลย หนึ่งร้อย กิโลแรกนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะต้องขออนุญาตพามาพบกับรถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารเข้าใหม่นะคะสองคันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่ปีนะคะ เราก็ต่างกันที่ตัวรุ่นย่อยนั่นเองนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับสีดำคันนี้กับ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ไมล์เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ตีกลมๆ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เท่านั้น รายได้ไป สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะสำหรับคันนี้นะออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เป็นโฉมก่อนนะคะ ที่จะ minor change เป็น สองจุดห้า Sport คันนี้นะ เผื่อใครอยากได้เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวเดิมนะคะ มีมาให้เลือกแล้วสำหรับคันนี้นะด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้ามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีนะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัว Daytime แอล อี ดี นะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้มากๆนะคะ เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะ เครื่องยนต์สี่สูบนะคะ เป็นตัวน้ำมันเบนซินล้วนนั่นเองนะคะ แม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะ ให้ดูเลยตัวนี้ยางปี ยี่สิบสี่ นะคะแม็กขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะ เดี๋ยวตักพาดูไร่ข้างหลังกัน ข้างหลังของเขาได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อย มีโลโก้สัญลักษณ์ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ กล้องถอยหลัง เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ ด้านท้ายของเขาใส่ของได้เยอะนะ นี่นะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะคะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆนะ ตักบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะถ้าใครเป็นสาวก Camry นะคะ ไฟด้านท้ายตีแบนตีโค้ดชัดเจนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ ว่าตัวรถจะชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ ซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้า หรือว่าฝากระโปรงด้านท้าย ได้ความเดิมๆมาเลยนะ ในส่วนของด้านล่างนะคะนี่ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ แม่ลงแม่แรงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G ป่ะ เดี๋ยวตักพาดูด้านในนะคะ ตัวนี้มีม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดด้านข้าง ด้านในของเขา เบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยการแตกการขาดนะ ให้ดูโครงสร้างตัวรถ ตัวนี้เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ มาให้แล้ว กระจกเป็นปรับออโต้นะคะ มาให้ทั้งหมด สี่ บานเลยนะคะ ด้านในมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศนะคะ ด้านหลังนะ มีแอร์ในตอนที่แถวที่สองนะ โครงสร้างต่างๆเดิม ให้ดูนะคะ โครงสร้างต่างๆ เห็นไหมคะ ที่ตั๊กบอกในทุกๆคลิปเลยว่าตัวนี้ตัวคลิป robot จากโรงงานนะคะ ต้องมีตัวนี้นะ ถ้าไม่มีตัวเว้าของสีแบบนี้นะคะ คือมีการชนหนักพลิกคว่ำมีการเก็บสีมาอย่างแน่นอนนะ ในส่วนของตัวด้านหน้าฝั่งคนขับ ระบบกุญแจเป็น smart keyless นะคะ ที่กระจกมี blind spot monitor นะคะ มาให้ด้านข้างนะ คิ้วตรงนี้ตักชอบมากเลยนะ เป็นสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความพรีเมียมดูดีให้กับตัวรถนะ ตัวนี้ถุงลมนิรภัยรอบคันนะคะ เจ็ดใบเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้ว โครงสร้างต่างๆเดิม พวงมาลัยตัวนี้เป็นไฟฟ้านะคะ มีระบบ cruise control มาให้ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้มาให้แล้วเรียบร้อย ตรงกลางมี wireless charger นะคะ เกียร์ออโต้นะตัวนี้ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดอะเกียร์ออโต้แบบถุงเกียร์นะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโค้งออโต้มีมาให้ครบ หน้าจอตรงกลาง touch screen แอร์เป็นดิจิตอล กระจกด้านหลังตัดแสงแบบออโต้มาให้เราเรียบร้อย ใครอยากได้ สองจุดศูนย์ จี มีมาให้แล้ว คันนี้ไมล์เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ตัวนี้สามารถเซตเบาะนะคะ ได้สองตำแหน่งเช่นเดียวกันนะ ความพรีเมียมนะคะ ใส่มาให้แบบจัดเต็มเลย รับประกันโครงสร้างให้ไม่ต้องกลัวว่าตัวรถจะมีชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ วันนี้พามาอัปเดตนะคะ ตักคัดให้แล้วนะคะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆ สนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ศูนย์ หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะจ๊ะพี่ๆมามาต่อกันที่คันถัดมาหรือใครอยากได้เป็นโฉมใหม่ที่เป็น Minor Change มาให้แล้วเรียบร้อยต้องเป็นคันนี้กับ Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า ตัวสปอร์ตโฉม Minor Change รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเหมือนกันนะคะ แต่จะแจ้งว่า โฉม สองจุดห้า สปอร์ต กับ สองจุดศูนย์ จี จริงๆแล้วนะคะ Toyota ทำแก้ออกมานะ สมัยก่อนนะคะ โฉมปี สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยจะเป็น สองจุดศูนย์ จี ตัวเริ่ม แต่ถ้าโฉมใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะได้เป็น สองจุดห้า สปอร์ต นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะ อยู่ที่ใครชอบนะคะ ราคาต่างกันตามที่แจ้งนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะ กระจังด้านหน้าไม่เหมือนกันแล้วนะ เป็นสีดำเงานะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะไฟด้านหน้าของเขาตัวนี้เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับตัวไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daytime เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะคะโฉมนี้เปลี่ยนไฟมาให้ใหม่แล้วนะ เปลี่ยนไฟเป็น แอล อี ดี มาให้ทั้งโคมแล้วก็เพิ่มความเป็นมิตินะคะ เพิ่มความดูดีคล้ายๆกับตัวที่เป็นตัวไฮบริดโฉมเก่าเลย ให้ไฟแบบนั้นมาเลยตั้งแต่ตัวเริ่มนะล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมนะคะ สีเดิมเหมือนกัน ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยเลย ปรับเปลี่ยนที่ขนาดล้อแม็กได้ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นดิสเบรกนะคะ แบบคีบระบายความร้อนนะ กระจกด้านข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า มี blind spot monitor มาให้เช่นเดียวกัน ระบบกุญแจเป็น smart keyless มาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอพาดูด้านหลังกัน ไล่มาในส่วนของด้านหลังเลยนะคะ ไฟท้าย ไฟท้ายก็ minor change ก็เปลี่ยนมานะด้านหลังนะคะ มีกล้องถอยหลัง เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุด ไฟท้ายของเขาเป็น แอล อี ดี นะ แต่เป็น แอล อี ดี แบบทั้งโคมเลยนะคะ ตัวนี้ตัว สองจุดศูนย์ นะ จะเป็น แอล อี ดี ผสมกับตัวหลอดไส้ฮาโลเจน นี่คือความแตกต่างนะคะ กับ สองจุดห้า Sport กับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะ ในส่วนของด้านท้ายรถ ท้ายรถเหมือนกันเลยนะคะ ไม่มีอะไรต่างนะคะ ด้านหลังกว้างๆนะ ยังเป็นยางอะไหล่มาให้เหมือนเดิม เครื่องมือครบเครื่องมือครบแม่แรงครบยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ ยังเป็นยางอะไหล่มาให้เหมือนเดิมนะคะซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างบล็อกบล็อกไฟต่างๆ เดิมถึงแม้จะเป็นโฉม minor change นะคะ ก็ยังใช้วัสดุอุปกรณ์เหมือนเดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างให้นะ ตัวนี้ สองจุดห้า สปอร์ตนะคะ ออกห้างป้ายแดงเกือบเกือบล้านห้าเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนที่ตักแจ้งไปว่าเขาทำมาทดแทนตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะทำ สองจุดห้า สปอร์ตมาเพิ่มให้แรงม้าเพิ่มแต่ทำให้ประหยัดน้ำมันลงนะคะ ช่วงช่วงล่างโครงสร้างต่างๆเดิม body บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะ มาในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังเขาก็เบาะหนังเหมือนเดิมนะคะเบาะหนัง soft touch นะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ มีราวแอร์นะคะในแถวที่สองนะ ด้านหลังตรงนี้นะคะเบาะแน่นๆตึงๆนะร่องรอยไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยขาดนะคะ ขออนุญาตแกะให้ดู นี่สปอนเม็ดอาร์คเหมือนกันเห็นไหมคะสองจุดเหมือนกันเลย ตักบอกเลยว่ารถที่นี่สวยทุกคัน การันตีโครงสร้างให้เบาะแน่นๆนะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ หรือว่าสูง สองร้อย คือนั่งได้สบายๆ เป็นเบาะหนังแบบ soft touch โอบรับสรีระได้ดี เป็นหนังตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ม่านบังแดดด้านข้างมีมาให้ ม่านไฟฟ้าบ้านด้านหลังมีมาให้เช่นเดียวกัน แต่โฉม สองจุดห้า สปอร์ตนะคะ จะเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าเราจะต้องไปเปิดโหมดนะคะ เราจะต้องไปเปิดโหมดม่านไฟฟ้าด้านหลังที่ปุ่มฟังก์ชันพวงมาลัยนะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ สามารถเปิดได้จากปุ่มฟังก์ชันนะคะ ตรงคอนโซลข้างๆคนขับได้เลยนะคะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless ให้เช่นเดียวกันนะคะ กระจกเป็น blind spot monitor นะคะ ฟังก์ชันไม่ต่างกันนะ ไล่มาเลยในส่วนของด้านใน ด้านในมีอะไรต่างกันบ้างนะคะเบาะคนขับปรับพับเก็บไฟฟ้านะคะปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทาง ถุงลมนิรภัย รอบคันเจ็ดใบ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ หนัง soft touch นิ่มๆ โอบรับสรีระได้ดีนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะ พวงมาลัย multifunction มีระบบ cruise control มาให้ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะ wireless charger มีมาให้ครบเลยนะคะ เกียร์ออโต้แบบถุงเกียร์นะ ให้ดูเลย แอร์ตรงนี้แยกอิสระสองฝั่งเป็น dual zone นะคะ dual zone นะ หน้าจอ touch screen นะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะตัวนี้นะคะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ตัวนี้เพิ่มความพรีเมียมมาให้พี่ๆสังเกตด้านใน ด้านในของเขาจะคุมโทนด้วยสีดำเงาหรือสีดำ piano black นะ พร้อมกับตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัดด้วยตัวสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มฟังก์ชันมาตรงนี้นะคะ ที่พวงมาลัยนะ ระบบทุกอย่างจะสั่งการจากพวงมาลัยเป็นหลักๆนะคะอ่ะลดปุ่มตรงนี้ไปนะ ถ้า สองจุดศูนย์ ยังเป็นการใช้ปุ่มอยู่นะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มเติมมาให้นะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยนะคะ สีเดิมตัวนี้เรียกว่าตัวสีขาวมุก พวงมาลัยเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย แต่ที่ตัดออกไปคือไม่ได้ปุ่มเซตเบาะนะ สองจุดห้า สปอร์ตไม่มีปุ่มเซตเบาะมาให้นะคะ ตัวนี้คือฟังก์ชันที่เขาตัดออกไปนะ ใส่ฟังก์ชันตัวอื่นเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของไฟ ตัวบงตัวเบาะอะไรต่างๆนะคะ ตัวม่านไฟฟ้าอะไรต่างๆ ใส่เข้ามาเพิ่มเติม ตัดตัวการเซตเบาะไฟฟ้าออกไปใน สองจุดห้า สปอร์ตคันนี้นะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะป่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นห้องเครื่องตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ เครื่องยนต์ สี่ สูบนะคะ เบนซินนะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ให้ดูตัวเครื่องเลย ตัวเครื่องไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะน็อตทุกอย่างเดิม ไม่มีร่องรอยการขยับขันไขเลยนะ ทางร้านมีตรวจเช็คนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แบตเตอรี่ทางร้านเปลี่ยนให้ ดูแลหลังการขายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วทางร้านจะทอดทิ้งนะคะ มีปัญหาอะไรแจ้งกลับมาได้เลย แล้วก็มีแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ ในตรงนี้น่ะได้โชว์คำฝากกระโปรงมาให้เราเรียบร้อย แผ่นกันความร้อนไม่มีชำรุดนะคะ ยางตัวนี้นะรองคานด้านหน้าสติกเกอร์ต่างๆ ช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้คันนี้สวยน่าใช้นะคะได้ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ เป็นสีดำ สองจุดศูนย์ ตัว G นะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หัวเห็นไหมคะบล็อกไฟด้านหน้า ตีแบรนด์ตีโค้ดชัดเจนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รถสวยไปนะ ตัวนี้คือเครื่องยนต์สำหรับตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะ มาต่อกันที่ตัว สองจุดห้า ตัวสปอร์ตเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า ตัวสปอร์ตนะคะ ตัวสีขาว ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบนะคะ สองร้อยเก้า แรงม้านะ ตัวนี้นะคะ สองร้อยเก้า แรงม้า แรงม้าเพิ่มเติมจาก สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ อัตราการการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ กินเท่าเดิมหรือว่าประหยัดกว่าเดิมเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ลักษณะการขับขี่แต่ได้เครื่องยนต์ที่มีแรงม้ามากยิ่งขึ้น เขาถึงเรียกว่าเป็นโฉมตัว Minor Change นะคะ เพิ่มตัวแรงม้าเข้าไปนะคะ ปรับแต่งโฉมกระจกด้านหน้ากระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนิดหน่อยนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช่นเดียวกันแบตเตอรี่ทางร้านเปลี่ยนให้นะคะ ใครสนใจต้องรีบเลยนะ สองจุดห้า สปอร์ต ตอนนี้มีสีดำ แล้วก็สีขาวสองคันนะคะ เป็นโฉม Minor Change ทั้งหมดนะคะ ไมล์มากไมล์น้อยก็แตกต่างกันไป แต่เช็คประวัติศูนย์ได้มีกุญแจสำรองให้ครบนะคะ เป็นรถหน่วยงานหรือว่ารถผู้บริหารปลดระวาง ใครที่กำลังมองหาหรือตัดสินใจ รีบติดต่อหาตักได้เลย มาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ